หยัง นี่ เขาทายเจ้าของเลยนี่นะเบิ้งน่ะลูกทอทายไผ มาเบิ้งรถนี่
หันมา
หันยังนี่ล่ะ
<laughs> มันถ่ายแม่
เออ
บ่ได้ทายแม่ทายพ่อ
เอามันมีรูปเก่าอยู่ตาแกลเลอรี่เก่า
เออ ยึดใส่ แต่ลูกมึงว่าอายกล้องเท่าลูกเนาะ คนนี้ย่างมาอายกล้อง นี่ ลูกสาวเขาบ่อายนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีมากคนลูกคนสวยนะคะ อ่ามีแต่แม่นะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้ทุก ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมคะ คนขี้อายพี่น้อง มันขี้อายกล้อง อืม คนเอียง
เศร้าลำไรกูดูมือนึง
เอาบอกมันมวน
บ้า
<laughs> โอ้ย ไปแล้วครับมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ปีนจับมา
เอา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 
เบิ่งปิด
เอาเอา
ขอ
ดูนะคะพ่อแม่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
หนึ่งวันพันอารมณ์
คนอายกล้องห้องอืม
ปิดดู
ปิดให้ยังวะนี่
เอา
อายให้ยัง
เบื้องหลังนะคะ และนี่คือเบื้องหลัง
คนขี้อายกล้อง